Hi, good evening. Can I um, order chicken tikka masala, please? And uh, hot spicy chicken wings. Yes, please. Can I have extra um, chili on the side, please? The fresh chili. Thank you so much. Bye. ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงครึ่งที่ London ถ้าเกิดว่าเทียบเป็นเวลาที่กาตาร์ก็ประมาณสามทุ่มครึ่งนะคะ ก็ถือว่าเป็นเวลาที่ดึกแล้วนะสำหรับจะกินอาหารเย็นนะคะ หากเทียบเป็นเวลาที่เมืองไทยก็ประมาณตอนตีหนึ่งครึ่งนะคะ เวลาค่อนข้างห่างพอสมควรเลยนะ เวลาที่บินมาที่ยุโรปแบบนี้นะคะ ตอนเย็นๆพี่มิก็คงไม่ได้โทรหาครอบครัวแล้วนะ เพราะว่าทุกคนหลับหมดแล้วค่ะเมื่อกี้พี่มิก็สั่งอาหาร room service ไปแล้วนะคะ เขาก็บอกว่าจะใช้เวลาสักประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาที เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าอาหารที่พี่มิสั่งวันนี้จะเป็นยังไงบ้างค่ะ อากาศข้างนอกตอนนี้ที่ London นะคะ ก็ประมาณ เจ็ด องศาค่ะ ถึงแม้ว่าอุณหภูมิข้างนอกเนี่ยจะหนาวอยู่ที่ เจ็ด องศา แต่ว่าอุณหภูมิภายในห้องพักเนี่ยถือว่าค่อนข้างดีนะคะ พี่มิเองสามารถใส่เสื้อแขนสั้นได้โดยที่ไม่ขนลุกนะ แต่ว่ายังไงเวลาที่บินมาที่ยุโรปเนี่ยพี่มิก็จะชอบพกเจ้าถุงน้ำร้อนนะคะ เวลาที่นอนกอดเนี่ยมันก็จะรู้สึกสบายตัวอุ่นๆดีค่ะ
Hi there, how are you? Just help yourself on the The last name and full name, please. There you go. Just hold it on the tray, yeah? Yep. Have a good one. Enjoy.
อันนี้คือ Chicken Wings นะคะ ปีกไก่ทอดนะ ที่นี่นะคะเขาจิ้มกับครีมนะ ไม่ใช่น้ำจิ้มแบบบ้านเรานะคะ แต่ก็อร่อยไปอีกแบบนึงค่ะ ส่วนอันนี้เป็นอาหารอินเดียนะคะ Chicken Tikka Masala ซาลามา มาซาลานะคะ แล้วก็อันนี้พี่มิขอพริกเขาด้วยนะคะ ขอเพิ่มเติมนะ อันนี้ต้องเอาออกมานะคะ เพราะว่ามันมันใหญ่เกินขนาดถาดนะ อืม คือไก่อันเนี้ยนะคะ มันต้องนี่จิ้มกับโยเกิร์ตอันนี้นะคะ มันอร่อยนะ มันเข้ากันมากเลยอ่ะ อืม พี่มิจำได้นะคะว่าเคยมีคนสอบถามมานะ ว่าทำไมหลายๆคลิปเนี่ยพี่มิถึงใช้ส้อมกินข้าวนะคะ อยากจะบอกว่านี่เวลาที่ไปต่างประเทศนะคะ สิ่งที่เขาให้มาส่วนใหญ่ก็จะเป็นช้อนกับส้อมแบบนี้นะคะ ก็ก็เลยใช้ส้อมจนชินแล้วด้วยนะ แล้วก็อีกอย่างนึงเนี่ยเวลาที่อยู่บนเครื่องบินนะคะ พี่มิเองก็ สังเกตนะหลายๆครั้งเวลาที่ใช้ส้อมเนี่ยนะคะ ก็จะค่อนข้างถนัดมากกว่าช้อนนะ ก็เลยกลายเป็นว่าชินกับการใช้ส้อมค่ะ แต่ว่ายังไงพี่มิขออนุญาตใช้มือด้วยนะคะ อันนี้คือ ปีกไก่ทอดนะ spicy chicken wing นะคะ ก็จะมีความเผ็ดนิดหน่อย แล้วก็อันนี้ก็จะเหมือนกับ ครีมโยเกิร์ตนะคะ คล้ายๆกันนะ แต่พี่มิสังเกตนะคะ อันนี้จะมีความข้นมากกว่าอันนี้ค่ะ อืม อันนี้จะเหลวๆหน่อย นี่นะคะ ปีกไก่ทอดไม่จำเป็นต้องจิ้มน้ำจิ้มแม่ประนอมเสมอไปนะ หรือว่าน้ำจิ้มไก่นะคะ แต่ว่านี่จิ้มกับ โยเกิร์ตนะ พี่มิเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ว่าชื่อของมันชื่อน้ำจิ้มเนี่ยคือชื่ออะไรนะ แต่ว่าความรู้สึกนะคะ เวลาที่จิ้มไปมันก็จะคล้ายๆกับโยเกิร์ตอะค่ะ อืม ครั้งแรกที่พี่มิเคยสั่งมากินเนี่ยนะคะ ก็จะรู้สึกแบบไม่ค่อยชินนะคะ แต่ว่ากินไปกินมาก็ เออ รสชาติมันก็อร่อยดีเหมือนกันค่ะ คือบอกเลยว่าไก่ชิคเก้นติก้าเนี่ยนะคะ อร่อยนะ แล้วยิ่งได้พริกสดๆอีกนะคะ อื้อหือ แซ่บนะ พี่มิมองว่ามันทดแทนอาหารไทยได้นะคะ มันจะมีความเผ็ด มีเครื่องเทศนะคะ เป็นแบบเป็นแกงๆเนาะ ก็จะให้ความรู้สึกเหมือน เหมือนกินอาหารไทยนะคะ คล้ายๆกันค่ะ อื้อหือมื้อนี้คือพี่มิอิ่มมากๆเลยนะคะ อันนี้ยังเหลือ chicken wing ปีกไก่อีกประมาณสี่ชิ้นนะ พี่มิก็จะเก็บไว้ก่อนก็แล้วกันนะคะ ไม่อยากจะ <laughs> ทิ้งไปนะ รู้สึกเสียดายนะคะ เผื่อว่าคืนนี้ตื่นมาตอนกลางดึกๆเนาะ จะรู้สึกหิวนะคะ มันก็กินเย็นๆได้ไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวโยเกิร์ตเนี่ยพี่มิจะเอาออกไปนะ เพราะคิดว่าคงไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เนาะ มันคงไม่สดแล้วล่ะ ถ้าเก็บไว้หลายชั่วโมงค่ะ
The most important thing to do first thing in the morning is get yourself in a powerful state. If you're in a great mood, you will produce great results. You will have a great day.
สำหรับเช้านี้นะคะ พี่มีตื่นขึ้นมาก็ตอนเกือบจะเจ็ดโมงแล้วนะคะ ก็รู้สึกหนาวๆเหมือนกันนะ เลยไปใส่น้ำร้อนในถุงเพิ่มเติมนะคะ ขณะนี้อากาศข้างนอกเนี่ยหนึ่งองศาค่ะ ก็รู้สึกได้เลยนะคะว่าแบบใส่เสื้อแขนสั้นเริ่มมีอาการขนลุกขนลุกนะ เช้านี้นะคะสำหรับสิ่งที่พี่มีจะต้องทำก็ เกี่ยวกับเรื่องงานเอกสารต่างๆนะคะ แล้วก็มีเรื่องงานออนไลน์นะ คือช่วงหลังพี่มิเองก็บินบ่อยมากขึ้นนะคะ ต้องจัดสรรเวลาพอสมควรเลยค่ะ เวลาที่บินไปเลโอเวอร์ แต่มันก็ดีนะ เพราะว่าเวลาที่มาเลโอเวอร์ปัจจุบันนี้มันออกไปไหนไม่ได้ใช่ไหมคะ เวลาที่เรามีงานทำมีกิจกรรมในห้องได้ทำเนี่ย มันก็ช่วยทำให้เออรู้สึกว่ามันไม่เหงาแล้วก็มันไม่น่าเบื่อค่ะ เช้าวันนี้ตื่นมาก็ยังไม่ได้รู้สึกหิวอะไรนะคะ แต่ว่าเออเมื่อคืนปีกไก่ก็ยังอยู่ดีนะคะ ยังอยู่ที่เดิมนะ ไม่ได้ตื่นขึ้นมากินนะคะ สรุปว่าเมื่อวานพี่มิอาจจะเหนื่อยนะคะ เพลียกับการทำงานเนาะ แล้วก็ก่อนหน้านั้นก็อย่างที่บอกนะคะ นอนหลับพักผ่อนน้อย เมื่อคืนนอนยาวเลยนะ ตั้งแต่เวลาสองทุ่มกว่าๆนะคะ จนเนี่ยมาถึงเวลาหกโมงกว่าๆเลย ก็ถือว่านอนเต็มที่เลยทีเดียวค่ะ แต่เดี๋ยวยังไงพี่มิจะลงไปร้านกาแฟข้างล่างนะคะ เพื่อที่จะไปซื้อพวกขนมหรือว่าอาหารก่อนนะ พี่มิกลัวว่าเดี๋ยว <laughs> ของมันจะหมดนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้เติมของอะไรมากมายนะ แต่เมื่อวานถามนะคะ เขาก็บอกว่าจะเปิดร้านตอนประมาณหกโมงครึ่ง ขณะนี้ก็เป็นเวลาประมาณเจ็ดโมง ก็คิดว่าเขาน่าจะลงของลงอาหารสดๆใหม่ๆนะคะ ไปซื้อตุนไว้ก่อนเนาะ แล้วก็ยังไงก็จะได้กินตอนสายๆค่ะ งั้นเดี๋ยวยังไงพี่มิขอเปลี่ยนเสื้อผ้านิดนึงแล้วก็ลงไปซื้ออาหารกันค่ะ เช้านี้คือมืดมากเลยค่ะ Excuse me, um, you don't have like salad or breakfast? Okay, alright, thank you. เขาบอกว่ามีมีเพียงเท่านี้นะคะ ช่วงนี้เขาไม่ลงพวกสลัดอะไรแบบนี้เลยค่ะ Get area is fine. ก็สรุปว่าพี่มิได้มาครัวซองหนึ่งชิ้นนะคะ แล้วก็ช็อกโกแลต twist นะคะ ที่เป็นเส้นๆม้วนๆเนาะ คือมันไม่มีอะไรแล้วอะจริงๆพี่มิตั้งใจว่ามันอาจจะมีอันนี้นะคะ สลัดประเภทต่างๆนะ ซึ่งเขาก็เคยขายนะคะ แต่ว่ารอบนี้คือแบบไม่มีนะ เขาบอกว่ามีเท่าที่เห็นเลยค่ะ ซึ่งขนมปังสองชิ้นนี้นะคะ ก็ราคา สี่จุดสี่ ปอนด์ค่ะ แต่เมื่อกี้ก็ดูๆอยู่เหมือนกันนะคะ ว่าจะเอาแซนด์วิชมาดีหรือเปล่า แต่คือพี่มิเองก็ยังไม่ค่อยหิวสักเท่าไหร่นะคะ คือถ้าเอามาเนี่ยก็ต้องเอามาแบบเย็นๆใช่ไหม เพราะว่าถ้าเขาอุ่นนะคะ เดี๋ยวยังไงมันมันยังไม่ได้กินมันก็เย็นเหมือนเดิม ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวถ้าหิวเนี่ยก็ค่อยลงไปซื้อก็ได้นะคะ แต่ว่าเจ้าขนมปังอันเนี้ยมันก็สามารถแบบกินเย็นๆแบบนี้ได้ไม่เป็นไรค่ะ ก็เดี๋ยวยังไงชงกาแฟแล้วก็จะกินสักชิ้นหนึ่งค่ะ นี่นะคะ มาทำอาชีพนี้ก็ต้อง เรียนรู้การปรับตัวให้ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสภาพอากาศที่แบบเวลาบินไปแต่ละที่ก็มีความแตกต่างกันเนาะ แล้วก็รวมไปถึงพวกอาหารการกินด้วยนะคะ เราจะมาคาดหวังกินอาหารแบบแซ่บๆ เหมือนอยู่เมืองไทยตลอดเวลาก็คงไม่ได้นะ พี่มีคิดว่าอันนี้คือเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในปัจจัย หลักๆของอาชีพนี้เลยนะคะ ที่ทุกคนจะต้องเจอค่ะ กาแฟเขาแบบจางมากเลยนะคะ หรือไม่ก็พี่มิเติมน้ำเยอะไปนะ เดี๋ยว จะใส่อีกซองหนึ่งนะคะ หืม ไอ้เจ้าทวิสต์อันนี้นะคะ อืม อ่ะเมื่อกี้ที่เราพูดกันถึงการปรับตัวเรื่องอาหารการกินแล้วก็การไปใช้ชีวิตที่ต่างประเทศใช่ไหมคะ พี่มีก็คิดว่าคงมีน้องๆที่อยากจะมาทำอาชีพแอร์สจ๊วตนะคะ เผื่อว่าใครมีโอกาสได้เข้ารอบสัมภาษณ์นะ แล้วไปเจอคำถามที่ว่า อืม คุณชอบกินอาหารชาติไหน แล้วเล่าให้ฟังหน่อยสิว่ามีอาหารอะไรบ้างที่คุณไม่ชอบนะคะ หรือว่าจะเป็นคำถามในแนวที่แบบมีอาหารอะไรไหมที่ไม่ชอบรู้สึกว่ากินไม่ได้อะไรประมาณนี้นะคะ อย่าตอบนะ <laughs> ว่าแบบไม่ชอบอาหารนั้นไม่ชอบอาหารนี้นะคะ คือบอกไปเลยนะคะว่าโอ้โหฉันชอบมากเรื่องการชิมอาหารการทานอาหารแปลกๆใหม่ๆนะคะ ใครที่นึกไม่ออกเอา <laughs> ข้าวไก่ชิคเก้นติก้าของพี่มีไปตอบก็ได้นะคะ เป็นการอธิบายว่าเฮ้ยอยากจะให้หลายๆคนมองเห็นภาพว่าการที่เราต้องมาทำอาชีพนี้โดยเฉพาะสายการบินใหญ่ๆเราจะต้องไปหลายที่ทั่วโลกนะคะ การที่เรามามีปัญหากับการใช้ชีวิตอาหารการกินมันจะเป็นอุปสรรคหลักของการทำงานเลย เพราะฉะนั้นการที่เราตอบแบบนี้เนี่ยนะคะ เออฉันชอบที่จะลองชิมอาหารใหม่ๆนะคะ วันก่อนไปร้านอาหารนี้มาได้ทานเมนูนี้เมนูใหม่ที่ไม่เคยทานมาก่อน หรือว่ามีโอกาสได้ไปทานอาหารอินเดียในร้านที่กรุงเทพ มีโอกาสได้ไปทานอาหารอิตาเลียน คือพยายามที่จะอธิบายให้เขาเห็นภาพว่าเฮ้ยเราเนี่ยสามารถปรับตัวได้นะกับอาหารการกินต่างๆนะคะ ส่วนอาหารที่บอกว่าไม่ชอบแล้วจะตอบยังไงดี พี่มีก็จะแนะนำว่าให้พูดในแนวที่ว่ามันไม่มีถึงขนาดว่าไม่ชอบกินไม่ได้ไปเลย แต่ว่ามีชอบมากชอบน้อยนะคะ อันนี้เป็นเรื่องปกติของทุกคนเนาะที่จะมี ความชอบในการทานอาหารไม่เหมือนกันนะคะ ชอบมากชอบน้อย ก็มองดูแล้วเหมือนเป็นคำถามง่ายๆนะคะ แต่จริงๆแล้วเขากำลังมองหาอะไรในคำตอบของเราอยู่ค่ะ ในช่วงเวลานี้พี่มีก็คงจะดื่มกาแฟไปแล้วก็เคลียร์งานอีกนิดหน่อยนะคะ จริงๆแล้วงานเอกสารงานบนเที่ยวบินเนี่ยมันไม่มีอะไรต้องน่าเป็นห่วงแล้วนะคะ พี่มีเคลียร์หมดแล้วนะ แต่ก็ยังมีงานเสริมของพี่มีเองเนี่ยแหละนะคะ ที่นัดส่งงานกันนะ คือตั้งใจว่าจะให้เสร็จในวันนี้เลยนะคะ เพราะว่าถ้าพี่มีรอไปทำหลัง flight London เนี่ยเดี๋ยวก็เหนื่อยเพลียนะคะ กว่าจะนอนกว่าจะตื่นขึ้นมาทำอีก เพราะฉะนั้นตอนนี้รู้สึกว่ายัง fresh fresh นะคะ แล้วก็มีเวลาว่างด้วยนะ รีบเคลียร์งานให้เสร็จก่อนค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเก้าโมงกว่าๆนะคะ ซึ่งก็เดี๋ยวสักประมาณตอน สิบโมงเนี่ยพี่มีก็จะต้องเตรียมตัวแล้วนะ เพื่อที่จะทำเที่ยวบินกลับนะคะ ชีวิตลูกเรือนะก็จะเห็นกันอยู่ในหลายๆคลิปนะคะ พี่มิไม่ได้มาพักอยู่หลายวันนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการมาอยู่แบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้นเองนะคะ ก็จะเห็นพี่มิใช้ชีวิตแต่ในห้องนั่งทำงานของตัวเองไป สำหรับตอนนี้ที่เหลือเวลาอีกประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงก่อนที่จะไปเตรียมตัวสำหรับการทำเที่ยวบินกลับ พี่มิก็คงไม่ไปนอนพักผ่อนแล้วนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนเองก็นอนเต็มที่แล้วเนาะ ช่วงเวลานี้ก็เดี๋ยวจะเริ่มเก็บของนะคะ ขนมครัวซองนะ เดี๋ยวยังไงตอนช่วงเวลาที่พี่มิแต่งตัวเนี่ยก็ ทานได้นะคะ กินก่อนไปบินค่ะ คำถามเดิมนะคะที่มีหลายๆคนชอบถามว่าพี่มีจะทาลิปสติกทำไม เดี๋ยวก็ต้องใส่หน้ากากนะคะ คือว่าถ้าทานะคะใช้หน่อยนะลิปสติกนะคะพี่มิเองก็ไม่ค่อยได้ทาบ่อยนะช่วงหลังๆ ตั้งแต่มีโควิดมาเนี่ยพี่มิก็ใส่หน้ากากไปทำงานตลอดแทบจะไม่ได้ใช้ลิปสติกเลยนะคะ แล้วในวันว่างๆอย่างที่ทุกคนเห็นนะ ส่วนใหญ่พี่มิก็จะหน้าสดไม่ค่อยได้แต่งหน้านะคะ คิดว่ารีบเอามาใช้ก่อนดีกว่าค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลิป matte นะคะ ซึ่งอันเนี้ยถึงแม้ว่าจะใส่หน้ากากทับไปยังไงมันก็จะไม่เลอะค่ะ ช่วงเวลาสายๆประมาณ สิบโมงกว่าๆถือว่าวันนี้อากาศดีเลยค่ะ มีแดดออกด้วย จากตอนแรกที่พี่มีตั้งใจว่าจะกินครัวซองก่อนไปบินใช่ไหมคะ สรุปว่ายังยังไม่ค่อยอยากกินสักเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นพี่มีก็จะแพ็คเจ้าครัวซองเนี้ยเอาไปกินบนเครื่องบินค่ะ ตอนนี้ก็ยังเหลือเวลาอีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ยังมีเวลาอยู่พี่มีก็นั่งจิบกาแฟแล้วก็เดี๋ยวยังไงขอดูรายละเอียดเกี่ยวกับเที่ยวบินวันนี้หน่อยค่ะ น่าจะมีข้อมูลอัปเดตละ สำหรับในคลิปนี้พี่มีก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนในการติดตามมากๆเลยนะคะ ก็จะได้เห็นการใช้ชีวิตแบบลูกเรือจริงๆนะที่ปัจจุบันนี้เวลาที่บินไปที่ไหน พี่มีก็จะต้องใช้ชีวิตอยู่แต่ในโรงแรมเป็นหลักนะคะ ยังไงวันนี้พี่มิขอตัวไปทำงานก่อนแล้วค่ะ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย